ก็ตามเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
โอ้ โถพอคุณ
ครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย
ถ้าหน้าตาอย่างนี้ไม่มีคนรัก จะเหลืออะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย
ในเมื่อเสียงมาขนาดนี้แล้วนะครับขอเสียงให้กับพี่กิ้วเดอะสตาร์ครับ
อ้าว ลงเลยวะ ลงเลยวะ อ่ะตอนนี้ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากแต่วันนี้มีเพลงใหม่มาร้องให้ฟัง เอ๊ อยากฟังไหม ไปซื้อแพนทีนคนละขวดไปเออ ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วโอเคงั้นเพลงนี้นะฮะ ฟังเลยดีกว่าเพลงใหม่ล่าสุด เปิดให้ผมหน่อย อ้าว ไม่ได้ยินคีย์ดนตรี มีเหตุผลมากมายอยู่ในหัวที่นึกกลัวไม่กล้าจะบอกไป ก็ไม่รู้ว่าเธอจะฟังไหมพร้อมจะเข้าใจและรับไว้เธอได้รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กันแบบไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักเธอหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้นไม่ต้องสงสัย หรอกแค่เธอ รับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ ขอไม่ดังหน่อยนะ น ขออีกนาน ก็จะถอยมายืนอยู่ตรงนี้มอบความหวังดีที่ฉันนั้นเก็บไว้ ก็แค่หวังให้เธอสุขใจ มันไม่สำคัญ ถ้าใครจะไม่รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กันแบบไม่เปิดเผยตัว อาน้องได้เช่นแล้ว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักเธอหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้น ไม่ต้องสนใจ หรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ จากคนบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้นไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักเธอหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้นไม่ต้องสงสัย หรอกที่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ สุขใจ ใช้แผ่นที เออ เออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับผม ย้ำมันเข้าไปใช้กันเข้าไปนะ จริงๆแล้วเพลงนี้นี่เป็นประกอบละครเรื่อง อ่ะกระดาษฉันทำไมอ่ะ อ่ะ เรื่อง เอาเอาอีกแล้วนะ ระวังแม่ไม่ให้เข้าบ้านนะ เออ โอเคก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองดาวน์โหลดได้เลยนี่ แล้วก็วันนี้ขอบคุณ พี แอนด์ จี มากที่ทำให้เราได้เจอกับทุกคนแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้